สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะมือสองกันเช่นเคยนะคะ สวยดูดีมีเสน่ห์ค่ะทุกท่าน มิตซูบิชิ Triton นะคะ รถกระบะปี ศูนย์เจ็ด เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ คันนี้มาในราคาตัดเงินสดนะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องดี คัสซีสวย แอร์เย็น ช่วงล่างปกตินะคะ รูปโฉมสวยงามพร้อมซิ่งค่ะ เลขทะเบียนสวยด้วยนะคะ คันนี้สีสันรอบคันก็ดูดี แม็กสวยครบชุด ภายในสะอาดกว้างๆนั่งสบายเลยทีเดียวนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ เล่มครบพร้อมโอนเลยนะคะ รถอยู่แถวหนองจอกค่ะ สนใจโทรคุยโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จับจองเป็นเจ้าของไปใช้งานกันได้คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน เพราะทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ